สวัสดีครับ วันนี้เป็นตัวรีวิวของ OceanX นะครับผมตัวที่เป็นVintage Shark Master นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นตัวไหน ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น OceanX Vintage Shark Master ตัวที่เป็นธีมสีน้ำเงินนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่ ของทางตัว Vintage Shark Master นะครับผมรหัสของมันก็คือ จะเป็นรหัส VSMS นะครับ522 นะครับผม ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือว่า Vintage Shark Master จะเป็นตัว เคสไซส์ 42 มิลนะครับผม แล้วก็จะมีความบางของตัวเรือน น้อยกว่ารุ่นอื่นๆก่อนหน้านี้ทั้ง 2 รุ่นนะครับผมก็คือ Shark Master 1000 กับ Shark Master 600 ตัวนี้กันน้ำไม่น้อยกว่า แล้วก็ไม่มีปุ่ม Helium Escape Valve นะครับ จะเป็นตัวเรือนกันน้ำ 500 เมตร โดยที่ไม่มีปุ่ม Helium Escape Valve ครับ มีความบางมากกว่าเล็กน้อย นะครับผม ส่วนสเปคอื่นๆก็จะคล้ายๆกัน ก็คือกระจกจะเป็น dome sapphire นะครับ จะเห็นว่ากระจกมีความโค้ง แล้วก็ bezel นะครับผมจะเป็นวัสดุเซรามิกหมุนได้ 120 คลิกนะครับผม ก็จะมีพรายน้ำอยู่ที่ตัวขอบ bezel ด้วยนะครับผมก็คือจะสว่างทั้งตัว หน้าปัดตรงนี้แล้วก็ตัวขอบ bezel ที่เป็น marker ตัวเลขกับสามเหลี่ยมนะครับผม ก็ตัวนี้มาในไซส์ 42 มิลนะครับผมบานพับ สายเป็นสายเหล็กบานพับเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีปรับละเอียดได้ข้างในแบบนี้ เดี๋ยวลองคาดให้ดูนะครับ ข้อมือประมาณ 6.5 นิ้ว เป็นไซส์ที่ใส่ง่ายนะครับ ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็สามารถที่จะปิดกระดุมลงไปได้นี่นะครับ ข้อมือผมประมาณ 6.5 นิ้วนะครับผม ก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับผมซึ่งแตกต่างกับ Vintage Shark Master รุ่นอื่นๆนิดนึงก็คือเซตเข็ม เราสังเกตเห็นเซตเข็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตเข็ม Snowflake เป็นแบบสไตล์ Tudor Style นะครับ ก็จะเป็นเข็มชั่วโมงเหมือนที่เราเห็นในแบรนด์พวกของ Tudor นะครับ ก็เรียกว่า Snowflake นะครับผม แล้วก็เป็นเซตเข็มสีทอง marker ก็จะมีกรอบ frame สีทองนะครับผมนูนขึ้นมานะครับ หน้าปัดจะดูมีมิติ แล้วก็ตัวของชื่อแบรนด์ฟอนต์ต่างๆบนหน้าปัดก็จะเป็นสีออกโทนครีมครีมเข้ากันกับตัวพรายน้ำตรงนี้นะครับผม เครื่องเป็น automatic นะครับ NS35 เป็นเครื่องมาตรฐานของทาง Seiko ขึ้นลานมือได้นะครับ เป็นมะยมขันเกลียวแบบนี้ขึ้นหมุนขึ้นจะเป็นขึ้นลานมือนะครับ ดึงออกมานอกสุดเข็มวิจะหยุดเดินได้นะครับ เป็น รหัสเครื่องที่สามารถแฮกเข็มวินาทีได้แบบนี้ นะครับผม เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟังก์ชันที่เป็นวันที่นะครับ ก็จะอยู่ตรงเลข3นาฬิกานะครับผมก็สามารถดึงครึ่งจังหวะหมุนตัวนี้หมุน ลงนะครับหมุนลงวันที่จะเปลี่ยนนะครับแบบนี้ นี่ครับ เป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียวก็กดก็หาตัวเรือนหมุนขึ้นนะครับ ตรงเม็ดมะยมก็จะมีโลโก้ของทางแบรนด์เขาจะเป็นรูปปลาฉลามนะครับอยู่ตรงที่ ส่วนของเม็ดมะยมเวลาเปลี่ยนสายใช้เป็นการไขเอาทั้งหมดนะ ตรงนี้นะครับผมสามารถตัดสายได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมบานพับเป็นแบบนี้เหล็กมีความหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับไซส์ตัวนี้มัน 42 มิลก็จะใส่ง่ายขึ้นมาหน่อยตัว Vintage Shark Master ก็จะมาในเคสไซส์ประมาณนี้นะครับ 42 มิลใส่ง่ายๆกระจก dome sapphire จะดูมีความเป็น วินเทจนิดๆนะครับผมกันน้ำได้ถึง 500 เมตร หน้าปัดเป็นแบบ sunburst ก็คือมันจะเป็นแบบขัดลายคล้ายๆกับโลหะนี่นะครับ เล่นกับแสงได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ตัวนี้ราคาที่ 14,500 บาทนะครับผมก็ จะเป็นราคาก่อนส่วนลดนะครับผมก็จะมีส่วนลดเงินสดต่างๆนานานะครับก็ลองทักเข้ามาได้นะครับตามเว็บไซต์ร้านหรือว่าทาง Line Messenger นะครับผมหรือ inbox มาทางFacebook Page ก็ได้นะครับผมก็อันนี้เป็นการรีวิวนะครับตัว VSMS 2 522 นะครับผม โอเคครับผม ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ